ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสิยัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตาระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เดวะเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชนิโก อะระ อะนะริโย อะนัตถสัญหิโย โยจายัง อัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนันทสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว ภิกขุ ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายา อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังขวัตติ กะตะมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญายกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะ เมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขามรณัมปิ ทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมะ นัสสุปายาสาปิ ทุกขา อปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปิจฉังนะละภติ ตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภ ภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา ภิวิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะปะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสัง โคมุตติ อนาลิโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรคทา ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ยะมะ อะยะเมวา อริโย อัฏฐัง คิโกมัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตัง โขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุ อะนะนุสสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุปอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปะปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัน สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิธะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิ อิมัส อิมัสมิญจะปะนะเวยยากะระณัสมิง <coughs> ภัญญมาเน อายมัสสะโต อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตมะลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยันเก ยันกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง <coughs> อัปปวัตติตัง สมะเนนะวา พรัม มะเนนะวา เทวะ วา มาเรนะวา ธัมมา นะ ธัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสสมันติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัท ธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสาเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีเทวานังสัทธังสุตวา Brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appavattiyaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā <coughs> brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena muhuttena yāva brahmalokā Idaṃ dukkhanirodha Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe anu ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā <coughs> udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodha dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvat na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi.
Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dhana Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Saddo abbhagacchi ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro <coughs> obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.